แพรว แพรววณิชยฐ์ เรืองทอง คว้ามงกุฎ Miss Universe กรุงเทพ 2025 อย่างสมศักดิ์ศรี ท่ามกลางกระแสจับตาและแรงสนับสนุนจากแฟนนางงาม โดยพลอย-พีรชาดา ได้รองอันดับ 1 และเมอร์วิล มาริสา ได้รองอันดับ 2 โดยการประกวดจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ ด้วยโชว์สุดพิเศษจากศิลปินดัง อิงฟ้า วราหะ และแก้ม วิชญาณี พร้อมการตัดสินที่เข้มข้นจาก PD มาดามเฌอ และคณะกรรมการ แพรว แพรววณิชยฐ์ ก็ได้รับรางวัลรวมมูลค่ากว่า 2 ล้านบาท และเตรียมขึ้นแท่นตัวเต็งในการประกวด Miss Universe Thailand 2025 ที่จะจัดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้
ก็หายเหนื่อยค่ะ เราผ่านภารกิจอะไรกับทางการประกวด กรุงเทพมาก็ค่อนข้างจะพอสมควรมีทั้ง ก็เหมือนที่ทุกคนเห็นนั่นแหละก็สุดท้ายแล้วก็วันนี้ก็คิดว่าคุ้มกับที่ตั้งใจแล้วก็ดังที่หวังเอาไว้ค่ะ มองนะไม่
ไม่มีเลยนะ
หมายถึงว่าไม่ได้เตรียมใจมาก่อนเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่ทุกคนก็น่าจะทราบพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ท้าทายดีก็ถือว่าได้เป็นการพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่า สิ่งที่หลายๆคนอาจจะเป็นกังวลเรื่องของการตอบคำถามอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถเอาตัวรอดได้ <laughs> แล้วก็จริงๆแล้วเพราะว่าคำถามที่มีส่งให้เป็นคำถามที่ค่อนข้างที่จะไม่ได้ยากมันก็คือการบอกความรู้สึกแหละว่าอะไรที่มันสำคัญสำหรับเรากับการได้เป็นตัวแทนประเทศค่ะ พูดคุยกันแค่เรื่องว่าเธอยืนมุมสวยฉันก็ยืนมุมสวยจบ
เออ
<laughs>
แค่นั้นเลยจริง
แค่นั้นใช่จริงๆคุยกันไว้ว่าถ้าตอนที่ถ้าเกิดเข้าสองคนสุดท้ายแล้วยืนจับมือกันแล้วพออยู่ฝั่งซ้ายพออยู่ฝั่งขวาเราจะสลับโดยที่จะไม่บอกคิวครูเพราะเราจะเอามุมหน้าสวยแค่นั้นเลยที่คุยกันไว้
ๆไม่ได้มีฝากฝังอะไรเลยว่าไปทำหน้าที่แทนฉันนะอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่มีแต่ชีก็ให้กำลังใจค่ะก็ต่างกันให้กำลังใจกันและกันเราผ่านการประกวดมาเยอะอะค่ะแล้วก็ต่างคนก็ต่างเคยเป็นตัวแทนประเทศกันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมาถึงจุดนี้เพราะว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าใครจะได้เป็นคนที่ได้ไปต่อก็ support ซึ่งกันและกันอยู่ดี จริงๆเพราะว่าส่วนตัวแล้วแพรเองอ่ะก็ทำมาตั้งแต่วันแรกที่เราประกาศว่าเราจะ Road to แล้วค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าแพรไม่ได้คาดหวังแค่มงจังหวัดแต่พอคาดหวังมงใหญ่มาให้ทีมเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำต่อไปนี้ก็คือแผนที่เราวางกันไว้อย่างเช่นโครงการต่างๆที่เราพูดไปเราไม่ได้แค่พูดไปเรื่อยเพื่อที่จะ present แต่เราอยากจะทำจริงๆแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามช่อง TikTok ของแพรนะคะก็จะเห็นว่าแพรพาไปแพรแวะตามที่ต่างๆเยอะมากก็อยากให้ทุกคนติดตามต่อไปค่ะ ใช่ใช่ก็
ก็คงผลักดัน เอาตามเขาว่าคืออย่างเคยบอกไปสัมภาษณ์ไปตอนแรก เราจะไม่เปลี่ยนอะไรในตัวเขา แต่มีอะไรก็ทางนี้พร้อม support นะ ก็แค่บอกมาแค่นั้นเอง
จริงๆก็ถ้าเกิดว่าให้เป็น10เต็ม10ก็คงยังไม่ให้เต็ม10หรอกค่ะสุดท้ายแล้วเรารู้สึกว่าตัวเราเองยังไม่ได้ perfect ที่สุดแล้วเราก็ไม่ได้อยากเป็นคนที่ perfect ที่สุดเราอยากจะเป็นคนที่พร้อมที่จะพัฒนาได้ติชมได้รับฟังได้แล้วก็พร้อมที่จะปรับปรุงเพื่อที่จะให้เป็นคนที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการได้เป็น Miss Universe ประจำปีนี้ค่ะจริงๆก็คงจะเป็นเรื่องของ speed แล้วก็อยากจะทำให้โครงการมันเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นอย่างที่บอกว่าวันนี้เราได้มาอยู่ใน ในทีมที่ดีแล้วก็มีความคาดหวังแล้วก็ขอความร่วมมือจากทีมทุกคน PD ทุกคนช่วย support แล้วก็ช่วยผลักดันโครงการนี้ด้วยค่ะ ส่วนใน part ของการประกวดนางงามต่างๆ เราก็ยังจะคงเรียนแล้วก็ train ทั้ง performance แล้วก็การพูดต่อไป ซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ
ยินดีต้อนรับแพรวเข้าสู่ทีมกรุงเทพมหานครอย่างเป็นทางการ คือวินาทีที่ เขาวิ่งมาพูดว่า แม่คะแนนเท่ากันเลย3 คน 3 คนอันนี้หนักใจมากแล้วก็บอกว่า แม่เลือกเลยจะเอาใครพลอยหรือแพรว อันนี้เลยบอกว่าไม่เลือก ไม่เลือกถามเลยอีกคำถามนึงแล้วเขาก็บอกว่าน้องน้องจะโอเคหรอนี่เราบอกว่าไม่รู้เพราะวันที่เราไปสัมภาษณ์แบบวันที่เราตอบคำถามมันก็ต้องมีหน้างานจริงๆแบบเหมือนแบบไม่ได้เตรียมกันมาก่อนอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าถามเลยวัดเลยแล้วก็มีการพูดคุยกับแพรวเนาะกับพี่เลี้ยงว่าถ้าเกิดว่าไปต่อไหมใช่ไหมที่พี่ถามว่าไปต่อไหมครั้งนี้ก็ตอบว่าไม่ไปต่อพลอยก็บอกไม่ไปต่ออันนี้ก็เลยบอกว่าถ้าวันจริงไม่มงอ่ะก็
ใช่
ไม่
จะอยู่ที่จังหวัดนี้
คือจริงๆแล้วคือคุณเชอถามไว้กับทุกคนไม่ใช่แค่ถามแค่แพรว่ามีใครอยากจะไปต่อไหมถ้าเกิดว่ามีคนอยากจะไปต่อคุณเชอเองอ่ะยินดีแล้วก็
ส่ง
ต้องยินดีที่จะสนับสนุนแล้วก็ส่งต่อนั่นเองแต่เราคุยกับพลอยกันว่าท้ายที่สุดแล้วอะค่ะเรามากันถึงตรงนี้แล้วอะเราไม่ได้คาดหวังแค่ว่าจะมาคือเราแค่อยากจะเลือกกับเวทีที่ดีที่สุดแล้วก็ไปต่อในเวทีประเทศแต่ไม่ใช่เวทีต่างจังหวัด
ก็อยากจะ ยินดีกับน้องนะครับที่ ได้ถึง มาถึงจุดนี้ได้คือแบบยินดีมากๆคือน้องก็ มีศักยภาพมีความสามารถมากๆก็คือยินดีด้วยครับผม
ขอบคุณค่ะ
ทำทุกอย่าง อยากได้อะไรบอกไปเรียนให้ได้ไปพูดให้ได้ทำให้ดี ไอ้เรื่องขายของจะชูอะไรเอามาคุยกับทีมว่าทำยังไง ก็หวังมงเอาพูดตรงๆคือเป็น PD เนาะพี่โตเนาะ
ใช่
เราเป็น PD เราทำเราหวังมงได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งถ้าจะมาพูดว่าไม่หวังอะไรไม่จริงหวังใครประกวดอันนี้ซื้อลิขสิทธิ์แพง
เออ
หวังจะส่งให้ถึงมงทุกวิถีทางที่จะ
เราต้องหวังเป็นที่หนึ่งอยู่แล้ว
ใช่นี่ไม่เคยอยากเป็นรองใคร
ใช่ครับ
อยากเป็นที่หนึ่งแต่บังเอิญบางทีมก็รักหลายคน
อืม
ยินดีทุกคนใครจะเป็นที่หนึ่งเพราะว่าอันนี้ก็ได้ประโยชน์กับทุกคน
ครับ
นะคะแล้วก็อันนี้หวังว่าจะมงประเทศมงไม่มงเดี๋ยวไปดูหน้างานอีกทีหนึ่งอ่ะนี่คือความหวังของเราเนาะพี่โตเนาะที่เราประชุมกันคือทำยังไงก็ได้ให้เรามงจบนี่ค่ะความหวัง
ใช่ครับ
เอาจริงๆถ้าเป็นส่วนตัวแพรวอะเราเจอคนที่มีเป้าหมายเดียวกันเราไม่ได้มาประกวดเพียงแค่อยากจะแบบมาหาแสงหรือว่ากลับมาเพียงแค่อยากจะเอามันหรืออะไรเงี้ยเรายังอยากที่จะเป็นตัวแทนประเทศไทยอยู่แล้วก็การเป็น Miss Universe มันคือความฝันแรกๆตั้งแต่ก้าวเข้ามาในวงการนางงามเพราะฉะนั้นอยากให้ทางนี้แล้วก็ทีม PD ทุกคนนะคะสบายใจได้ว่าเป้าหมายหรือโกที่ทุกคนตั้งเอาไว้เนี่ยเราจะเดินไปในทางเดียวกันแน่นอนค่ะ
พี่เองแบบเซอร์ไพรส์แล้วมาบอกตรงหน้างานคือ2 ล้านกว่าบาทนี่
คนละล้านกับพี่โต
แล้วแพล ตกใจไหมแพลแบบเงินรางวัลค่อนข้างเยอะมาก
จริงๆไม่จริงๆก็เห็นมาจากตัวในเพจอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันกับทีมว่า เอาดีๆเอาจริงๆอ๋อมันเกรงเหมือนกันนะอะไรเงี้ยแต่ก็ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับ ตัวเงินรางวัลก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะเพราะสุดท้ายแล้วชีวิตเรามันต้องดำเนินด้วยเงินอะแต่ว่าสิ่งที่เราได้แล้วก็สิ่งที่เราคาดหวังว่าจะได้ในอนาคตมันมากกว่านั้นแล้วพอเชื่อว่า
ระยะยาว
ใช่จากการได้ไปทำงานด้วยกันที่คานอย่างเงี้ยเราเห็นเลยถึงความตั้งใจความทุ่มเทของคุณเชอจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเราอย่างที่บอกว่าเราอยู่ในทีมที่ดีจริงๆ <laughs> ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็การให้กำลังใจค่ะสำหรับการประกวดครั้งนี้ก็อยากให้ทุกคนคิดว่า มันคือการเริ่มต้นใหม่ของเราเหมือนกันกับยุคนี้ในยุคของบอสณวัฒน์นะคะแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาเข้าด้อมนะคะอยากจะบอกทุกคนว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่แต่จะตั้งใจทำทุกวันให้ดีที่สุดนะคะเพื่อที่จะได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยในปีนี้ค่ะขอบคุณค่ะ